ใช้กฎเล็กๆข้อนี้ สมองของคุณจะสั่งให้ลงมือทำทันที กฎนี้จะเปลี่ยนสมองจากการลังเล เป็นคำสั่งให้ลุยเลย เป็นการเรียกสติของผู้ที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ให้เริ่มต้นทุกๆเช้าวันใหม่ ด้วยการตัดสินใจที่ทรงพลัง ขงจื๊อเคยพูดไว้ว่า การเริ่มต้นต้องใช้ความพยายามมากที่สุด นั่นคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันเป็นเรื่องยาก เมื่อเริ่มได้แล้วก็จะทำให้เดินต่อไปได้ เขาคิดว่าการเริ่มต้นมันเป็นเรื่องยากเพราะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน และต้องใช้แรงจูงใจอย่างสูงที่จะก้าวข้ามไปได้ การเริ่มต้นจึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นทุกคนควรมาเรียนรู้การเริ่มต้นในทุกๆเช้าอย่างถูกวิธี เพื่อเป็นกุญแจสำคัญนำไปสู่วันที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย ฮาวเวิร์ด สมิธ กล่าวว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลก ชอบผัดวันประกันพรุ่ง แต่ด้วยเทคนิคง่ายๆที่เรียกว่ากฎ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Action Rule คุณสามารถหยุดวงจรนั้นได้ตั้งแต่นาทีแรกที่ลืมตาตื่นขึ้นมา การที่คุณใช้กฎนี้ในทันทีที่คุณตื่นนอนขึ้นมาทุกๆวัน จะสามารถเปลี่ยนแปลงวันทั้งวันของคุณนั้นได้โดยทันตาเห็น คุณแค่เริ่มต้นเช้าวันใหม่ โดยการนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วรีบเด้งตัวลุกขึ้นจากเตียงทันที เพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ เช่น ลุกจากเตียงนอนตอนตีห้าของทุกๆวัน หรือลุกไปออกกำลังกาย ยี่สิบ นาที ก่อนเตรียมตัวไปทำงาน และเพราะอะไรเทคนิคนี้ทำแล้วถึงได้ผล ข้อแรก การนับถอยหลังจะสั่งสมองให้เริ่มลงมือทำทันที คงมีหลายคนติดกับดักทางความคิดของตนเอง คิดวนไปเวียนมาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรดี เริ่มต้นเมื่อไหร่ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย การนับถอยหลังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจน ให้สมองรู้ว่าหมดเวลาคิดถึงเวลาลงมือทำแล้ว สอง กระตุ้นสมองให้เตรียมตัวลุย ซึ่งสมองส่วนหน้านั้นจะควบคุมการตัดสินใจว่าจะทำงาน เมื่อมีการนับถอยหลังเป็นเสมือนการเตรียมสมองให้อยู่ในโหมดพร้อมลุย ข้อ สาม สร้างแรงส่งให้ลงมือทำสิ่งอื่นต่อไปอย่างรวดเร็ว แค่การทำกิจเล็กๆได้สำเร็จเพียงหนึ่งอย่างก็จะเกิดแรงส่งที่จะทำให้มีการเริ่มต้นทำสิ่งอื่นต่อไปอย่างง่ายดาย สิ่งที่ยากที่สุดของการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งคือการเริ่มต้น เมื่อคุณเริ่มได้แล้ว แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ถือว่าคุณชนะแรงเฉื่อยนั้นไปแล้ว ฮาวเวิร์ด สมิธ แนะนำว่าให้ใช้เทคนิคนี้อย่างต่อเนื่องทุกๆเช้า อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน โดยฝึกให้กลายเป็นนิสัย เริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆก่อน เช่น ตั้งใจว่าจะลุกจากเตียงนอนทุกๆเช้าตอนตีห้า เมื่อฝึกทำได้สำเร็จแล้ว ค่อยๆ ขยับไปสู่กิจกรรมที่ยากขึ้น และแม้จะบอกว่าให้เริ่มต้นวันด้วยเทคนิคนี้ แต่ความจริงแล้วคุณสามารถใช้มันได้ตลอดทั้งวัน เช่น ตอนที่คุณไม่อยากเริ่มทำงานสำคัญ ตอนที่คุณใช้มือถือในขณะที่ควรไปออกกำลังกาย หรือตอนที่คุณลังเลไม่อยากรื้อห้องเก็บของเพื่อที่จะจัดระเบียบใหม่ ที่คุณต้องบอกกับตนเองให้ตระหนักว่าทุกๆ ครั้งที่คุณใช้กฎนี้ คุณกำลังฝึกสมองให้เปลี่ยนจากคิดเป็นลงมือทำ ยิ่งทำซ้ำๆมากขึ้นเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ตั้งใจให้มันสำเร็จโดยทันที ความเรียบง่ายของเทคนิคนี้คือ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมาช่วย ไม่ต้องวางแผนซับซ้อน นับถอยหลังแล้วลงมือทำทันที มันก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ เปลี่ยนนิสัยของคุณไปตลอดชีวิต หากคุณได้ไปอ่านประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายคน คุณก็จะพบว่าเขาเหล่านั้นจะชอบใช้วิธีคิดแล้วลงมือทำทันที การเริ่มต้นลงมือทำทันทีจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ยังไง เช่น มันจะสร้างความสำเร็จได้เร็วขึ้น เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น ลดการเสียโอกาสจากการรอคอย ทำให้คุณมีนิสัยกระตือรือร้นในการทำงาน คุณจะสังเกตว่านิสัยที่เปลี่ยนชีวิตมักเริ่มต้นจากการกระทำเรื่องเล็กๆ ที่ทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง มันคือเทคนิคที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุดที่ทุกคนควรใช้มันในการสร้างความสำเร็จในชีวิต